สวยเผ็ดปังค่ะแม่
เลิศ เชิด
โอ้
ถูกค่ะ
To the top.
แล้ววันนี้ Kazz Magazine อยู่กับน้องๆวง ALALA
สวัสดีค่ะ มินนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะเมจิค่ะ
สวัสดีค่ะ อิมค่ะ
อันนี้แนะนำตัวให้คนหน่อย
สวัสดีค่ะ
คริสคริสค่ะ
เพลงนี้ ALALA to the Top นะคะ พวกเราอยากจะนำเสนอมุมใหม่ๆของ ALALA บ้างนะคะ เพลงนี้เราก็เลยใช้ชื่อวงของพวกเรามาเป็นชื่อเพลงค่ะ เพื่อพูดถึงความพยายามความที่เราจะสู้ไปด้วยกันไปจนถึง to the top ของพวกเรา ALALA ค่ะ
จริงๆ เพลงนี้อะค่ะ มันจะเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้ม Baby เอ็ม วี พี ซึ่งอัลบั้มนี้ทั้งหมดเราได้พี่เต่า Your Boy ที เจ มาเป็น Executive Producer ให้ค่ะ ก็มันก็ this is like the starting point ที่มาของเพลงนี้ก็ได้พี่เต่ามาช่วย แบบมาเป็นมาช่วยแบบทำทำนองให้อะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ แล้วก็ได้แบบมี brainstorm กับพี่เต๋าก่อนหน้านี้ด้วยว่าแบบเราอยากได้เพลงประมาณไหน อยากได้แบบคอนเทนต์ประมาณไหนที่อยากจะพูดในเพลงเราค่ะ ก็เลยออกมาเป็น ALALA to the Top
ตามจริงรู้สึกว่าพี่ทีเจนะคะ ตอนแรกอาจจะแบบเกรงนิดนึง เพราะว่าพี่เขาก็เป็นแรปเปอร์ระดับต้นๆของประเทศไทยเลย แต่ว่าพอได้ทำงานจริง ๆ รู้สึกว่าพี่เขาเป็นคนชิลมาก แล้วก็สนุกน่ารักมาก nice มากๆเลย ก็อยากจะขอขอบคุณพี่เต่านะที่ทำให้เพลงเราออกมาได้แบบ คือแบบ that's แบบ
ดีมากๆ
ใช่ใช่ค่ะ เป็นสิ่งที่เราอยากจะ represent อยู่แล้ว แล้วก็อยากจะขอขอบคุณพี่เต่ามากๆนะคะ
โอ้ของอิมก็น่าจะเป็นท่าเต้นนะคะ เพราะว่าเพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงที่ challenging อีกอย่างหนึ่งของพวกเราเลยเนาะก็เป็นอีก step up หนึ่งของพวกเรา ALALA นะคะ ใช่ก็มีท่า challenging หลายท่อนเหมือนกันค่ะ ก็เลยแต่ว่าพวกเราก็แบบได้ซ้อมหลาย ๆ ครั้งก็เลยเป็นอีก step หนึ่งที่พวกเราได้ take นะคะ ก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้ improve ศักยภาพของพวกเรานะคะ ALALA
ส่วนของเมจินะคะก็จะเป็นแรปแน่นอนค่ะ เพราะว่าเพลงนี้ก็ถือว่าเมจิได้โชว์ skill แรปที่สุดเลยในทุกเพลงนะคะ เพราะว่าได้แรปภาษาอังกฤษด้วยซึ่งเป็นแรปที่เมจิถนัด แต่ว่าสิ่งที่ยากน่าจะเป็นพวกการใช้คำแล้วก็เร็วด้วยค่ะ เพลงนี้ก็แรปเร็วค่ะ
ของมินนี่ก็จะเป็นที่ท่าเต้นเหมือนกัน เพราะว่าท่าเต้นมันถือว่ายากที่สุดในแบบถ้าแบบเปรียบเทียบภาพเพลงอะเพลงนี้ถือว่าจะยากสุด แล้วก็แบบเต้นตั้งแต่แรกถึงจบเลย ก็เลยรู้สึกว่าแบบท้าทายมากๆ แล้วก็กว่าจะได้แบบกว่าจะได้ถึงวันนี้อะรู้สึกว่าซ้อมเยอะมากๆเลยค่ะ
พอวันแรกเราก็แบบ
ใช่วันแรกก็คือเต้นเสร็จก็คือแบบ
วันแรกคือแบบเหนื่อยมากแล้วก็แบบคิดไปถึง่แบบตอนแบบ
ใช
perform จริงแล้วว่าน่าจะเหนื่อยมากๆแต่ว่าตอนนี้พวกเราก็แบบ up ร่างกายให้แบบ
ใช่ up ขึ้น to the top มากขึ้นค่ะเออ
cardio ใช่ค่ะ
ให้คะแนนเต็มสิบความยากของเพลงนี้
หนูให้สิบสองค่ะ
ให้ให้ให้เกินสิบค่ะ
เพลงนี้ท่าเต้นถ้าเพลงนี้ท่าเต้นยากจริงๆคือใช่ค่ะ
จริง ใช่ใช่
แต่ว่าตอบโจทย์พวกเรา ALALA มาก
ใช่ค่ะ
ความฝันของมินนี่ตั้งแต่เด็กก็จะเป็นมินนี่อยากจะเป็นศิลปิน เพราะว่าตอนที่เป็นเด็กอะค่ะ คือแบบชอบฟังแบบ artist ด้านแบบฝั่งอเมริกามากๆ เช่นแบบจริงๆอะตอนนี้ก็ชอบฟังทุกคน แต่ถ้าเป็นแบบ inspiration ต้นๆเลยก็จะเป็น Ariana Grande and Justin Bieber
Justin Bieber
I'm a believer yeah ก็เหมือนพี่ๆอะเขาได้แบบคือหนูชอบทั้งทำนองด้วย แล้วก็ชอบแบบเสียงเป็นเอกลักษณ์มากๆ ก็เลยรู้สึกว่าแบบวันหนึ่งอยากจะเป็นศิลปินเหมือนพี่เขาก็ดีใจที่วันนี้เราก็เหมือนได้ทำตามความฝันค่ะ แล้วก็ได้มาอยู่ใน ALALA ก็ super happy ค่ะ It's like a dream guys yeah
ก็สำหรับเมจินะคะ เมื่อก่อนก็ชอบ Girl Group Blackpink มากๆ แล้วก็มีเจนนี่เป็น inspiration ค่ะ ก็เลยทำให้หนูอยากจะเป็นศิลปินเหมือนกันค่ะ เพราะเมื่อก่อนหนูเคยเรียนบัลเล่ต์เนาะซึ่งก็พลิกมาเป็นแบบพ็อปเลย รู้สึกว่าเป็นแนวหนูมากกว่าก็เลยรู้สึกว่าชอบค่ะ แล้วก็เห็นศิลปินเกาหลีก็รู้สึกว่ามี passion มากค่ะ
ของอิมเหมือนเพื่อนๆเลยค่ะ ก็อิมได้ inspiration มาทั้งจากเกาหลีแล้วก็ western ด้วยนะคะ ก็ western ก็น่าจะเป็นพวกแบบ Katy Perry นะคะ แล้วก็ Taylor Swift นะ
Taylor Swift
<laughs> ใช่ค่ะ แล้วก็พวกแบบ K-pop ก็น่าจะเป็นใช่ Blackpink เหมือนกันนะคะ
Blackpink
พี่ลิซ่าคือชอบมาก <laughs> ใช่ค่ะ แบบพอเห็นเขา perform ก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบอยากเป็นเหมือนพี่เขามาก อยากมีแฟนคลับเหมือนพี่เขามั่งค่ะ ใช่ รู้สึกว่าแบบอยากให้ความสุขต่อผู้คนเยอะๆ ค่ะ
คนละสามคำใช่ไหมคะ
ไม่ได้
To the top
ฮอตดีดี
Go
สวยเผ็ดปังค่ะแม่
ชอบชอบ
Yeah.
เลิศเชิด
โอ้
ถูกค่ะ
อ่า
ถูกค่ะ
ถูกค่ะ
สำหรับมินนี่อ่ะชอบท่อนตัวเองที่มันแบบชอบที่ฉันเป็นฉันใครว่ายังไงแต่ฉันจะฝันยืดห้ามที่หักก็ฉันจะ run so kill it รู้สึกว่าท่อนนี้มันแบบมัน touch หนูมากๆเลยก็เลยแบบ it's very รู้สึกว่าเป็นมินนี่มากๆค่ะก็เลยชอบท่อนนี้ที่สุด
ของหนูน่าจะเป็นท่อน I just don't care ก็ไม่สนก็ไม่แคร์นี่เป็นท่อนแบบที่มันดูแบบเชิดดีค่ะ ดูแบบ เวลาลองแล้วท่อนนี้มันมาก เพราะว่ามัน attack ค่ะ แล้วแบบเนื้อเพลงก็ใช่หนูมาก ก็เลยรู้สึกว่าดีค่ะ
เอออิมชอบ Take another shot 'cause you won't have another baby ท่อนนี้ค่ะ เพราะมันแบบรู้สึกว่าแบบเหมือนแบบ breakthrough เนาะรู้สึกแบบ power มี power ใช่ค่ะ
มันแบบ build up
build up ใช่ เป็นแบบ drop dance break อะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
ก็ขอพวกเรานะคะ ฝากเพลงพวกเรา ALALA To The Top ด้วยนะคะ สามารถดู เอ็ม วี ได้แล้วบน YouTube นะคะ แล้วเราก็มี ALALA To The Top นะคะ อีกเวอร์ชันหนึ่งเป็น White Fox Studio version นะคะ ที่ X กับพี่จัง Persist แล้วก็พี่เน Persist นะคะ ถ้าใครยังไม่ดูสามารถดูได้แล้วบน YouTube เหมือนกันนะคะ
โอ้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ เราก็มี challenge TikTok ด้วยค่ะ ก็ใครที่อยากจะเต้น ALALA to the top ก็สามารถเต้นได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพวกเราก็จะไปส่องค่ะ
จะไปสองและอย่าลืมใช้แผ่นเสียงพวกเรา
อืม
ALALA To The Top ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ hashtag ALALA to the top challenge นะคะ
Challenge. Bye.